เธอเจ้าพี่
อยากโดนจูบไงห้ามขัดขืน มันติดกระโปรงอ่ะ
มีใครคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่องใจมา
แล้วเธอ
ใส่มาก็เพราะการนี้แหละเพคะ
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
โอ้โห
เพราะว่าพี่รักจริงไง ขอหอมหน่อยได้ไหม
เจ้าพี่ ไม่ได้เพคะ
แต่เธอ
อ้างเกินแฟนตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งแรกลายเดือไม่ได้ไปหรอกเพคะ
ดีมากมานี่ไม่ใกล้
ต้องจับมงจับมืออะไรเหรอเพคะ
อยากโดนจูบไงห้ามขัดขืน คนอื่นเขาจูบกันไปแล้วตบอะไรเราจะไม่ตบเราจะรักกันแบบหวานชื่น
หวานชื่นเลยเหรอเพคะ
เราห้ามตบกันเพราะว่าตบมันเจ็บ
กลัวเจ็บเหรอเพคะ
ไปเจ็บอย่างอื่นดีกว่า
ฮะ เจ็บอะไรเพคะ
ไม่ใช่ก็ไปเจ็บเวลาแบบว่าอกหงอกหักอย่างนี้โหคนที่กรีดเนี่ยคิดแน่เลยเนี่ย
อ๋อ อ้าว
ไม่ใช่ห้ามไปไหน
แล้วพระองค์อยาก
คือคือเขาไปเป็นคู่แล้วใช่ไหมเราก็อยู่เป็นคู่
เพคะ
มีความจริงจะบอกแบบสารภาพตรงๆเลย
เพคะ
คือว่าพี่ชอบ แล้วก็จะจีบด้วย
จะจีบหม่อมฉันเหรอเพคะ
ใช่
แล้วจะมาทำให้หม่อมฉันเจ็บใจหรือเปล่าล่ะเพคะ
ไม่เคยทำให้ใครเจ็บใจอยู่แล้ว รับรักไหม ถ้ารับรักจะจีบแล้วนะ
ก็ลองจีบดูสิ จะได้รู้ว่าจะรับหรือไม่รับอ่ะ
ดีใจที่ได้เจอนะ
เพคะบอกฉันต้องขอประทานอภัยแทนน้องสาวด้วยนะเพคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่มีเพคะโสดเพคะ
เขาว่า
เสียงปรบมือกันหน่อยจ้า
บุพเพมาคู่กัน เคยคิดว่าไม่สำคัญ
ขอบคุณครับ
กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมาเจอกัน
ได้เห็นหน้ากัน แค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนานๆมันเหมือนมีสุขลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือน ใจเสพติดยิ้มหวานกลับบ้านยังนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม
ทำไมเหรอ
ใจ จึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเคยดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา มันติดกระโปรงอ่ะ
มีใครคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่องใจมา
แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ใส่มาก็เพราะการนี้แหละเพคะ
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่รักจริงไง ขอหอมหน่อยได้ไหม
เจ้าพี่ ไม่ได้เพคะ
ขอหอมหน่อย
ไม่ได้
หอมทีเดียวเอง
ไม่ได้
ฝากไปด้วยครับคืนพรุ่งนี้วัดวังชะโดนะครับตำบลวังพัฒนานะครับอำเภอบางคล้าอยุธยา
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคลายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่บางก่อนนานมา
อยากรู้ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีใครคนหนึ่งนู่นนู่นเฝ้ารอแอบส่องใจมา
อะไรอ่ะ แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
แค่เพียงได้สบสายตา จะรู้ว่าฉันรักเธอเจ้าพี่
แจ่มไปจ้ะ
ไปเลย.